เหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก ในช่วงนั้น รัฐบาลมีความห่วงใยต่อสถานการณ์ดังกล่าว จึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งรัดเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน จากสถานการณ์น้ำท่วม ให้แก่ประชาชนอย่างทันท่วงที และจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้ขึ้น โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ และสนับสนุนการทำงานของหน่วยงานในพื้นที่ ทุกหน่วยงานต่างเฝ้าเกาะติดสถานการณ์ และระดมกำลังทำงานอย่างเข้มแข็ง ทำให้เราผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ สิ่งที่ผ่านไปแล้ว เราเรียกมันว่าประสบการณ์ หรือประวัติศาสตร์นั่นเองครับ หากเป็นสิ่งที่ดี เราก็อยากให้มันเกิดขึ้นอีก หรือให้มันดีขึ้นกว่าเดิม แต่หากเป็นเรื่องที่ไม่ดี แน่นอนครับ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เช่นเดียวกับเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้ในช่วงที่ผ่านมา ถึงแม้เรามีการตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้า แต่เหตุการณ์ดังกล่าวยังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อพี่น้องประชาชน นั่นหมายความว่าเรายังมีจุดอ่อนที่ต้องดำเนินการร่วมกันอยู่ จุดอ่อนนั้นจะมีอะไรบ้าง เราจำเป็นจะต้องมีการถอดบทเรียน เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงการปฏิบัติงานในครั้งถัดไป เรามาดูกันครับ ว่าการถอดบทเรียนในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
สำหรับภารกิจ น้ำท่วมที่ผ่านมานะฮะกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้เข้าร่วม บูรณาการข้อมูลแล้วก็ชี้เป้านะครับถูกวันเวลาสถานที่แต่สิ่งจุดหนึ่งที่ยังขาดอยู่คือเรื่องของการประเมินสถานการณ์น้ำจากแบบจำลองนั้นซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการ develop นะได้เอารูปแบบของข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลอยู่ในรูปของ grid point นะ ทุก grid point โดยเฉพาะ resolution สองกิโลเมตรเนี่ยสามารถนำไปใช้บริการร่วมกับข้อมูลอื่นเช่นอย่างเช่นประชากรนะหมู่บ้านตำบลแล้วก็เรื่องของ ไร่นาต่างๆนะครับสามารถที่เห็นว่าน้ำที่ลงในพื้นที่เหล่านั้น นำไปใช้บริหารการจัดการอย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ยอนาคตข้างหน้ากรมอุตุนิยมวิทยากำลังพัฒนาร่วมกับสสนนะครับเพื่อจะตอบโจทย์พี่น้องเรา
หลักๆเราดูเรื่องของการคาดการณ์นะครับก็จะเป็นคาดการณ์ของฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะกลางหรือว่าระยะยาวนะครับซึ่ง ต้องยอมรับนะครับว่าในเชิงพื้นที่เองก็ก็ให้ที่จะถูกต้องหน่อยนะครับบริเวณที่จะมีฝนตกแต่ว่าเรื่องของปริมาณว่าฝนจะตกกี่มิลลิเมตรเนี่ยอาจจะ คลาดเคลื่อนกันไปบ้างนะครับทางทีมสสนเองเนี่ยก็กำลังพัฒนานะครับแบบจำลองที่จะยกระดับตัวเดิมขึ้นมานอกจากนั้นแล้วเองเนี่ยจริงๆเรามีความร่วมมือกับทางกรมฝนหลวงในการใช้เรดาร์คอมโพสิต ที่จะเอาไว้ติดตามหนุนคาดการณ์ระยะสั้นไปถึงหลักชั่วโมงข้างหน้านะครับมันก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับที่เอามาประยุกต์ใช้ใน เวลาเกิดอุทกภัยหรือว่าเราต้องการจะติดตามสถานการณ์น้ำในระยะเวลาสั้นๆนะครับตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยตอบโจทย์ในการปฏิบัติการครั้งต่อไปครับ
การบริหารจัดการเขื่อนบางลางเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การตัดสินใจก็จะขึ้นอยู่กับเขื่อนบางลางนะครับซึ่งเราเรียกว่าเขื่อนบน กับเขื่อนล่างเพราะถ้าน้ำเกิด เขื่อนบางลางระบายลงมามากเกินไปนะครับก็จะส่งผลให้กับ ปัตตานีเกิดภาวะน้ำท่วมนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าในช่วงหน้าแล้งถ้าเขื่อนบางลางระบายลงมาน้อยเกินไปก็จะส่งผล กับการใช้น้ำของจังหวัดปัตตานีเช่นเดียวกันทีนี้มาถึงปัจจุบันเนี่ย เรามีคณะทำงานบริหารจัดการน้ำเขื่อนบางลางนะครับแผนการระบายน้ำแต่ละวันแต่ละเดือนหรือเป็นรายปีนะครับก็จะเข้าสู่คณะกรรมการที่ว่านะครับทุกคนก็จะมีข้อมูลซึ่งได้มาจาก คณะทำงานซึ่งอยู่ภายในก็จะต้องมาวิเคราะห์ร่วมกันเขื่อนบางลางก็สามารถกักเก็บไว้น้ำไว้ใช้ได้ตลอดปีทีนี้การจะทำให้ชาวบ้าน ยินยอมรับ ประเด็นนี้ได้นะผมมองว่าคณะทำงานเนี่ยต้องช่วยเหลือกัน การประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรับทราบเนี่ยต้องออกโดยคณะทำงานนะครับชาวบ้านเขาจะ จะจะยินดีรับนะครับและเป็นที่เชื่อถือของของประชาชนทั้งเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อนครับ
การคาดการณ์การเตือนภัยนะครับ ซึ่งมีระบบโทรมาตรนะครับที่มีความจำเป็น ซึ่งเราจะประสบปัญหาว่า จะระบบโทรมาตรชำรุดในระหว่างที่เกิดอุทกภัยนะครับ ก็ในการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็เตรียมบุคลากรไว้นะครับในการที่จะซ่อมแซมระบบโทรมาตรนะครับให้ทันท่วงทีนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับเมื่ออุปกรณ์เกิดการชำรุดก็จะสามารถเข้าไปดำเนินการซ่อมแซมได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้ระบบโทรมาตรสามารถกลับมาใช้งานได้อย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็สามารถทำหน้าที่พยากรณ์ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำครับ
สำหรับสถานการณ์อุทกภัยที่ผ่านมานะคะสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกเราได้รับข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนำไปส่งต่อสู่พี่น้องประชาชนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราพึงประสงค์มากเลยก็คือการนำข้อมูลที่เป็นข้อมูลทางวิชาการนะคะที่ทางหน่วยงานต่างๆได้นำเสนอมานำมาเรียบเรียงร้อยเรียงให้เป็นข้อมูลที่อ่านแล้วประชาชนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะสื่ออย่างเราก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นเราก็จะพร้อมหยิบนำข้อมูลนี้แหละค่ะไปเผยแพร่ทั้งเป็นภาษาไทยภาษาใต้แล้วก็ภาษามาลายูซึ่งหน่วยสื่อของเรามีบุคลากรเหล่านี้รองรับอยู่แล้วนะคะอีกส่วนหนึ่งค่ะก็คือว่าจากเสียงสะท้อนที่เราทำการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ประชาชนสะท้อนบอกเราว่าอยากให้มีหมายเลขโทรศัพท์ที่ ตรงกับคนที่รับความช่วยเหลือทันทีไม่ใช่โทรผ่านทางสายด่วนต่างๆที่ต้องผ่าน call center แล้วก็ที่ต้องรอเพราะช่วงสถานการณ์แบบนี้เขาต้องการขอรับความช่วยเหลืออย่างจำเป็นและก็เร่งด่วนค่ะ
ในการถอดบทเรียนในครั้งนี้นะครับว่า องค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะท้องถิ่นเนี่ยมันต้องเตรียมการมากกว่านี้นะครับหนึ่งต้องมี จุดเตือนภัยในพื้นที่ท่วมซ้ำซากนะครับก็อย่างเช่นการเตือนภัยระบบสายเลนอย่างนี้นะครับแล้วก็สองมันต้องมีทีมงานพร้อมนะฮะจิตอาสาเพื่อเขาไปเข้าไปแจ้งเตือนชาวบ้านต้องรับรู้สถานการณ์ด้วยน้ำในพื้นที่ไหนบ้างที่ยังท่วมอยู่บ้านเขาเป็นยังไงนะครับและทรัพย์สินต่างๆเป็นยังไงอันนี้เพื่อจะลด ความกดดันของผู้ประสบภัยโดยอัตโนมัตินะครับ ท้องถิ่นต้องเป็นหลักนะครับและก็หน่วยงานเสริมก็ต้องมาจับมือกับแผนงานของท้องถิ่นให้ได้นะครับอุปกรณ์สนับสนุนจากหน่วยงานก็ต้องรู้ว่าอุปกรณ์ใดที่สามารถเข้าไปที่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเอามาแล้วเนี่ยเข้าไม่ได้อย่างนี้ก็สูญเปล่าเหมือนกัน
ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราได้สืบค้นจากการถอดบทเรียนในครั้งนี้ และจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปวางแผนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะรองรับฤดูฝนที่จะมาถึงเพื่อที่จะทำให้การบริหารจัดการรับมือฤดูฝนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และทำให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความมั่นใจในภาครัฐที่จะร่วมแก้ไขปัญหาในอุทกภัย ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ ภาคใต้ของเราครับ
และสิ่งที่ได้จากการถอดบทเรียนในครั้งนี้ นำไปสู่การพัฒนาเพื่อให้เกิดคำว่าประวัติศาสตร์ต้องไม่ซ้ำครับ รายการรู้อยู่กับน้ำในตอนนี้คงต้องลากันไปก่อนเราพบกันใหม่สวัสดีครับ